วันนี้จะมายืนยันตัวตนนะคะที่ตู้ ATM นะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปรอคิวนะคะในธนาคารค่ะ เมื่อเสียบบัตรเสร็จแล้วให้กดยืนยันตัวตนค่ะ และกดรับทราบแล้วก็กดรับรองนะคะ กดยินยอมค่ะ ตู้ก็จะทำการประมวลผลนะคะ หลังจากเสียบบัตรประชาชนนะคะ ให้รอนะคะ ให้รอ ตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบข้อมูลการยืนยันตัวตนของท่านนะคะ เราก็รอเลยค่ะ อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สามารถยืนยันตัวตนนะคะ กับบัตรประชาชนที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยได้ค่ะทุก